ข้อที่ 3 เลยนะคะ ให้นักเรียนเติมตัวเลขหรือ ตัวอักษรที่เข้าชุดกันในช่องว่างนะคะ ต่อไปนี้อีก 1 ครั้งนะคะ ข้อ 3.1 นะคะ เลข 1 เลข 9 เลข 1 เลข 9 เลข 1 ต่อไปต้องเป็นเลขอะไรเอ่ยนะคะ เติมลงไปเลยค่ะนะคะ ต่อไป 3.2 ดอเด็ก สอเสือ ดอเด็ก สอเสือ ดอเด็ก แล้วก็เติมอะไรลงไปนะคะ ระหว่างดอเด็กหรือสอเสือนะคะ ต่อไป 3.3 เลข 4เลข 3 เลข 3 เลข 4 เลข 3 ต่อไปต้องเป็นเลขอะไรนะคะ ดูให้ดีนะคะ ต่อไป 3.4 1 2 3 4 5 ต่อไปต้องเป็นเลขอะไรคะ คิดดีๆนะคะ เราค่อยเติมลงไป ต่อไป 3.5 นะคะ เลข 2 3 4 5 6 แล้วก็เลขอะไรคะ เติมลงไปเลยนะคะ ต่อไป 3.6 32 33 34 35 36 ต่อไปต้องเป็นเลขอะไรเอ่ย เติมเองนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ต่อไปข้อ 3.7 ออ่าง ทอทหาร ออ่าง ทอทหาร ออ่าง ต่อไปต้องเป็นอักษรอะไรนะคะ คิดให้ดีๆนะ แล้วค่อยเติมนะคะ 3.8 33 34 35 36 37 ต่อไปต้องเป็นเลขอะไรเอ่ยนะคะ เติมเลยนะคะ ต่อไป 3.9 39 38 37 36 35 นะคะ ต่อไปเป็นเลขอะไรนะคะมานับลดลงมานะคะ ระหว่าง 39 38 37 36 35 นับลดอีก 1 ก็เป็นเลขอะไรนะ คิดเองนะคะ ต่อไป 3.10 50 49 48 47 46 ต่อไปเลขอะไรคะ คนเก่งต้องคิดเองทำเองนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม ต่อไปนะคะ ทีนี้หน้า 106 นะคะ ข้อที่ 4 สร้างแบบรูปโดยกำหนดเงื่อนไขด้วยตัวเองมา 3 ข้อนะคะ คุณครูจะแบ่งให้ช่องที่ 1 ช่องที่ 2 แล้วก็ช่องที่ 3 นะคะ ให้นักเรียนวาดรูปอะไรก็ได้ ตามรูปแบบที่เรียนมานะคะ ที่อยู่ข้างหน้าที่ให้ทำมาแล้วนะคะ เขียนลงไปเลย ถ้าชอบรูปดอกไม้ก็เขียนลงไปเลยนะคะ ตัวเลขก็เขียนลงไปเลยค่ะ เป็นรูปภาพอะไรก็ได้ที่หนูชอบนะคะ หรือจำนวนเลขอะไรก็ได้ที่ชอบนะคะ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ เป็นการสร้างแบบรูปโดยกำหนดเงื่อนไขด้วยตัวเองนะคะ มา 3 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 นะคะ เมื่อเข้าใจแล้วนะคะ ให้นักเรียนลงมือทำได้เลยค่ะ คลิปนี้ ก็จบแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ